ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กันกับกาชาซับแวร์ชุดที่ ห้า ครับ ก็เป็นอ่าโทชิโร่ โทเซน แล้วก็โคมามุระครับ ทั้ง สาม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า สาม ตัวหน้าตู้คือดีจัดๆเลย แต่ว่าตัวร่วมตู้ก็คือโอ้โห เสี่ยงตายพอสมควร ตัวที่ดีรองลงมาคือโลกะกะชิเอ็นครับ ที่เหลือก็นั่นแหละฮะ ตามสภาพครับ อย่าหาเปิดเลยดีกว่า ถ้าได้หลังตู้เยอะๆนะ ควรพอครับ อาจไตอาจจะวายได้ มีทั้งหมด ยี่สิบหก สเต็ปเลย ก็เดี๋ยวมาดูไล่ดูทีละตัวครับ ตัวหลังตู้ อุราฮาระครับ ตัวนี้เอาจริงๆ แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วนะฮะ แต่สมัยก่อนคือเก่งอยู่นะ ลิงก์ลดคุณทามแรง สิบสี่ ครับ ถือว่าลิงก์ดีครับ เอาไปลิงก์ได้อยู่ของสีฟ้านะ ต่อไปเนวแดงครับ อารันคายมทูต ตัวนี้น่าจะลงหอคอยครับ หอคอยใช้ได้ครับ ไม่ติดพิษ ไม่ติดช็อตฮะ อารันคายมทูต ไม่ค่อยมีอยู่เหมือนกัน ฮาริเบล อารันคา อ่า ตัวนี้ไม่ติดแข็ง ไม่ติดพิษ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ มายูริครับ ตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วย สังหารเอสปาดา ไม่ติดอ่อนแรง แล้วก็เป็นตัว drop หยาดน้ำนะ หยาดน้ำสีฟ้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ปัจจุบันจะมีตัว drop สามสิบ ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็แทบจะไม่ได้ใช้เหมือนกัน ชิเอ็น ตัวนี้รันคาครับ หนึ่งในตัวที่ได้มาแล้วก็โอเค ถือว่าคุ้มนะฮะ ไม่ได้เกลืออะไรมากมาย สาย เอส พี ตัวนี้มีสถานะไฟกับแผลฉกรรจ์ครับ แจกสถานะไฟกับแผลฉกรรจ์ทุก ห้า วิครับ ไม้ตายก็เช่นกันนะ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งแล้วก็ทะลุกาดสีน้ำเงินครับ อ่า อันนี้ข้อดีเลย Ability ครับ ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ อ่า ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ความเสียหายไม่ตาย สี่สิบ ติดสถานะบวกสองวิ ติดแผลฉกรรจ์บวกไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดไฟรั่วบวกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองสถานะนี้ติดพร้อมกันได้ครับ อาจจะบวกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ drop น้ำหอมสีส้ม อ่า ใหญ่บวกห้าครับ ตัวละครสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ก็เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมใหญ่ของสีส้มนะครับ มีธุรการสีน้ำเงินด้วย มีแจกสถานะทุก ห้า วิด้วย ติดสถานะพร้อมกันแรงขึ้น หนึ่งร้อย นะฮะ อืม ก็ถือว่าดีนะ แล้วคือมันแจกสถานะทุก ห้า วิไง ประเด็นคือเราก็มีโอกาสที่จะแรงอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ ถือว่าดีนะ ชิเอลม่วงครับ ประโยชน์อาจจะไม่เยอะ โลกะเขียวครับตัวนี้ อารันคาสังหารฮอนโลใส่ เอส พี ครับ มีสถานะอ่อนแรงครับ แล้วก็ไม้ตายเป็นตายเกิดนะฮะ ลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า passive ครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินทีมปาร์ตี้ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้า field เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม ถ้าโจมตีแรงบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ skill กว้างครับ ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิต อ่า แรงบวกหนึ่งครับ ไม้ตาย สี่สิบ ครับ ติดสถานะบวกห้าวิครับ หลบฉุกเฉินบวกสอง ทะลุกาศสีน้ำเงินเช่นกัน แชร์การกันสถานะพลังวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ ดีนะฮะ เลือดเต็มแรง สี่สิบ อีก ติดสถานะ แปดสิบ แชร์การกันสถานะทะลุกาศสีน้ำเงินอีก ถือว่าแจ๋วมากครับ เป็นตัวสังเวียนครับ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกสิบ ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวกสอง ฮิตแรงบวกหนึ่ง จำนวนการใช้คำทำให้ตายบวกหนึ่งเมื่อเลเวลสิบฮะ จัดว่าเด็ดจัดว่าดี คุมามุระซาจิน ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัว พี วี พี ที่สุดยอดมากๆครับ ยม หัว สาย เอ ที เค สังหารและสังกัดและมนุษย์ครับ สังหารยูฮบัตครับ ยูอ่า แล้วก็ศึกชิมะนะ ไม้ตายมีสถานะช็อตและแผลชะกันครับ อ่า ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ passive ไม่ติดช็อต ไม่ติดลูกกิน ลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง Ability นะฮะ ความเสียหายปกติครับ ยี่สิบ ครับ ฮิตปกติบวกสองครับ ติดสถานะบวกห้าวิครับ super armor ครับ ยกเลิกการ์ดครับ เฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะไร้เทียมทานครับ เฉพาะต่อสู้บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายครับ หรือว่าเราฆ่าศัตรูได้สตาร์จะไม่เกิดนะ ถ้าศัตรูมีตายเกิดมันก็ไม่เกิดอยู่ดีครับ เอ่อ เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อันนี้คือข้อดีสุดๆเลย สิบ วิแรกครับ รับไปเลยฮิตปกติบวกหนึ่งครับ ซึ่ง สิบ วิแรกโคมามุระตัวนี้จะมีฮิตถึง สาม ครับ สาม ครับ แรงมากครับ เป็นฮิตที่แรงมากๆครับ ฮิตสาม ฮิตสามนี่มีไม่กี่ตัวนะฮะ ปูส้มตัวหนึ่งแล้ว เอ่อ แต่เฉพาะ สิบ วิแรกนะ แต่เอาจริงๆ คือ พี วี พี ชุดหลังเนี่ย สู้กันไม่ถึง สิบ วิหรอก แป๊บเดียวเท่านั้นฮะ อาจจะเกิน สิบ วินิดหน่อย ถ้านานตึงๆจริงๆนะ แต่ปกติคือไม่เกิน สิบ วิฮะ จะสังเกตได้ว่าสู้กันแค่แป๊บเดียวครับ รู้แพ้รู้ชนะเร็วมากเลย จะต่างจาก พี วี พี เมื่อก่อนมากครับ เมื่อก่อนสู้กันกันสู้กันเป็นนาทีนาทีนะ สู้กันนานมากฮะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน พี วี พี ที่ดีจัดๆครับ ใครได้มาก็ดีใจด้วยครับ อันนี้ไม่ต้องคิดว่าตัวเองเกลือนะ เพราะว่าเขาดีจริงสำหรับโคมามุระตัวนี้ฮะ อ่ะ ต่อไปเป็นโทเซน โทเซนคานาเมะครับ ยมทูตฮอนโลครับ สังหารไร้สังกัดสาย เอส พี ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวมีประโยชน์แบบสุดๆนะครับ ไม้ตายและสถานะมีลุกกินครับ ลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ passive ไม่ติดแข็งครับ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง แล้วก็ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill กว้างครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ดีนะ ถ้าสองเป็น Vortex ติดตามนะฮะ อารมณ์คล้ายๆไอเซนเลย แต่ถ้าเทียบกันแล้วคือเก่งกว่าไอเซนแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีประโยชน์กว่าครับ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ อ่า ยี่สิบ ครับ ฮิตแรงบวกสองครับ อ่า สวยเลยนะ ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาติดสถานะบวก สองเปอร์เซ็นต์ ทะลุกาดบวกมุดดินครับ แล้วก็ drop หยาดน้ำสีส้ม อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ drop น้ำหอมเล็กสีส้มบวกห้า น้ำหอมใหญ่สีส้มบวกห้าครับ ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงครับ อ่า ถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงเช่นกันครับ เพิ่มความเร็วทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม จริงๆตัวนี้ถ้าเทียบกันครับ แรงพอๆกับไอเซนนั่นแหละ แต่ว่าเขามีประโยชน์ มีประโยชน์เยอะกว่า มีประโยชน์ ประโยชน์คือชัดเจนเลยสำหรับ อ่า drop นะฮะ drop สามเลยนั่นแหละ ถ้าเทียบกันหลายคนอาจจะพอเข้าใจนะ เพราะว่าไอเซนแบบ เฮ้ย มันเก่งนะเนี่ย แสดงว่าโทเซนก็เก่งเหมือนกัน อ่าครับ ใช่ มันอยู่ระดับนั้นเลย นะสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยได้ตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่มีประโยชน์ครับ drop สามนะ มีทีมปาร์ตี้ทำให้แรงขึ้น ทีมปาร์ตี้ทำให้เร็วขึ้น คล่องแคล่วขึ้นครับ drop สามอย่างนี้ถือว่าดีนะฮะ เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวบ่อยๆก็ได้ครับ ใส่ตัวนี้ยาวๆเลยครับ หยาดน้ำก็เล่นตัวนี้ น้ำหอมเล็กก็เล่นตัวนี้ น้ำหอมใหญ่ก็เล่นตัวนี้ครับ อันนี้คือมีประโยชน์จริงครับ ใช้ได้ดี โทเซนคานาเมะ หน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาคล้ายๆแมลงวันเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ โทชิโร่นะ อ่า โทชิโร่เป็นตัวสองเวียนครับ ดูคร่าวๆ ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ครับ มาในรูปแบบสีเขียวใส่ เอส พี เอส พี สูงอยู่นะเนี่ย ทั้งท่าไม้ตายและสถานะมีสถานะติดแข็งครับ นั่นก็คือ แข็ง แข็งอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีสถานะอื่น มีสถานะเดียวครับ อ่า ลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีทางด้านของเกตเอฟเฟกต์นะครับ เกตเอฟเฟกต์เมื่อเปิดใช้เกตเอฟเฟกต์ครับ จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆฮิตแรงบวกหนึ่งอะไรประมาณนั้นแหละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า skill passive ครับ หลบฉุกเฉินบวกสองครับ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองอันนี้รวมกันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อันนี้คือแค่ passive นะ passive มาแบบแรงๆอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ มาดูทางด้านของ ability ครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหายแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ฮิตไม่ตายบวกหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ อ่า ไม่ตายแรงนะครับ ถ้าจะใช้ให้คุ้มนะ ผมมองว่าเปิดเกตก่อน แล้วก็ใช้ทำให้ตายด้วย อ่า อันนั้นแรงแน่นอน ติดสถานะบวกห้าวิครับ ทะลุกาดสีแดงครับ อันนี้แจ๋วครับ ability ที่คู่ควรสำหรับเมตานะ แชร์การกันสถานะครับ โดยเราเองไม่ติดสถานะเพื่อนก็ไม่ติดครับ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ อ่า ติดสถานะก็โดนไปเลย แปดสิบ เกตฮิลครับ เกตเปิดใช้เกตฮิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจะฮิลเมื่อเข้า field นะ เกต Strong Attack Recharge ครับ อันนี้ก็ เอ่อ recharge skill ครับ หรือว่าลด cool time skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดแบบทันทีครับ แล้วก็เป็นตัวสังเวียนด้วยนะครับ อันนี้เล่นสังเวียนดีนะ แถมเลเวลสิบมีไม่ตายบวกหนึ่งด้วยนะ ก็ข้อดีของเขาเลยนั่นก็คือเกจเอฟเฟกนะ เขามีฮิตแรงบวกหนึ่งก็จริง แต่ว่ามีเกจเอฟเฟกเกจเต็มแล้วแรงขึ้นหนึ่งร้อยครับ เลือดเต็มครับ แรงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฮิตไม่ตายครับ ทะลุกาดสีแดงครับ ติดสถานะบวกแปดสิบครับ อืม แชร์กันการสถานะอีกต่างหากครับ เกจฮิล เกจ recharge อันนี้ถือว่าดีครับ ครบเครื่องเลย ติดสถานะเลือดเต็ม คือถ้าเป็นสายฟาร์มแบบฟาร์มด่านต่างๆ อันนี้คือเล่นได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดไปเล่นแล้วแบบเลือดลดอ่ะ มันก็จะฟาร์มแรงก็จะหายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเปิดสักหนึ่งสเต็ปครับ มาทดลองดวงกันหน่อย อ่า เอาเลยครับ สเต็ปแรกจัดมาครับ
俺は守りたいもの全てを
ฉันต้องการพลังเพื่อปกป้องทุกสิ่ง
守る力が欲しいんだ。
อยากปกป้อง เฮ้ย บ้า โอ้โห อ้าว สีฟ้า ไม่ใช่สีเขียวฮะ <laughs> สีฟ้าเป็นตัวเก่าครับ เอาจริงมันก็พอเล่นได้ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรนะ มันค่อนข้างกากไปแล้ว เอามาเล่นแบบเพื่อคิดถึงวันวานอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่เอามาเล่นปัจจุบันมันไม่ไหวนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมก็ดูแล้วอาจจะไม่เปิดนะ หลังตู้มันเสี่ยงตายไปหน่อย แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ